คนงานในสวนองุ่น ถ้ามองผ่านๆในครั้งแรก เราจะเห็นว่านายจ้างในอุปมาเรื่องนี้ดูเหมือนว่าไม่ยุติธรรม อันที่จริงแล้วเขาเป็นคนมีเมตตา จุดสำคัญของอุปมาเรื่องนี้อยู่ที่นายจ้างผู้ให้รางวัลกับคนงานทุกคนเท่ากันหมด แม้แต่กับคนงานที่เข้ามาทำงานในนาทีสุดท้าย ความรักเมตตาอันมหาศาลอย่างไม่น่าเชื่อของพระเจ้า ที่ทรงประทานสวรรค์ให้แม้แต่กับบุคคลที่เป็นทุกข์กลับใจในช่วงสุดท้ายของชีวิต พระเจ้าทรงมีอิสระที่จะทรงกระทำเช่นนี้ กฎหมายของโมเสสกำหนดไว้ว่าคนงานต้องได้รับค่าจ้างก่อนดวงอาทิตย์ตก เหมือนดั่งคนที่อยู่ในทางของพระเจ้าตั้งแต่ต้น ซึ่งขุ่นเคืองต่อความโชคดีของคนบาปที่เป็นทุกข์และเพิ่งจะกลับใจ เหมือนกับการที่คนงานกลุ่มแรกที่ไม่พอใจคนงานกลุ่มสุดท้ายที่ได้รับค่าจ้างเท่ากับพวกตน อุปมาเรื่องนี้เปรียบได้ดั่งชาวยิวที่คิดว่าพระเจ้าจะมาช่วยพวกเขาเพียงชนชาติเดียว แต่ท้ายที่สุดแล้วพระเจ้าทรงเมตตาอย่างมหาศาล พระองค์มาเพื่อมนุษย์ทุกคนในโลกนี้โดยผ่านพระเยซูคริสต์